สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทำ ต้มไก่งวงสมุนไพรกันนะคะ แล้วก็ทำน้ำพริกหรือแจ่วมะกอก อร่อยมากเลยค่ะ มีวิธีทำกันง่ายๆ โดยไม่ต้องยุ่งยากนะคะ เพียงนำทุกอย่างไปต้มรวมกันกับ ไก่งวงสมุนไพรเลยนะคะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ว่าขั้นตอน มีวัตถุดิบอะไรมั่งนะคะ ก็จะมีหอม หัวใหญ่หรือใช้หอมแดงใหญ่ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่มี ก็แล้วก็จะ มี มะขามเปียก นะคะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ต้นหอมไว้โรยหน้าตอน ที่ เราต้ม สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือตะไคร้ที่เราหั่นไว้นะคะ ถ้าใบมะกรูดยังไม่ได้หั่นแต่ข่าก็ หั่นเป็นแว่นแล้วนะคะ นี่ก็มะกอกแล้วก็ พริกเพื่อที่จะทำ น้ำพริก หรือแจ่วมะกอกนั่นเองค่ะ ก็ขาดไม่ได้ก็จะมีมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศลูก สวยๆเลยนะคะ ตัว ตัวท็อปของมันก็คือไก่งวงนะคะ ไก่งวงเราก็เลือก ส่วนที่เป็น ตะโพก เนื้อตะโพกนะคะ มันจะอร่อยนะคะ ติดมันนิดหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับมันมากนะคะ เนื้อจะแน่นมาก มาดูวิธีทำกันนะคะ ก็ต้มน้ำให้สุกรอเดือดซะก่อน แล้วก็ใส่ สมุนไพรพวกข่าตะไคร้ ลงไป ก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ เราใส่ตะ ข่าลงไปแล้ว ก็จะตะไคร้ตามนะคะ เสร็จแล้วก็ใบมะกรูด มะขามเปียก ที่เราเตรียมไว้นะคะ ทุกอย่างเราจะใส่โดยที่ มะขามเปียกก็จะใส่ โดยที่ไม่ต้มก่อนนะคะ ใส่ลงไปทั้ง เนื้อเลย เนื้อของมะขามเลย เพราะเราจะเอาไป ทำเป็น แจ่วมะมะกอก ผสมกันไปเลยนะ พอเดือดสักพักหนึ่งเราก็เริ่มใส่กระดูก กระดูกของไก่งวงเราก็เอามาเคี่ยวเพื่อที่จะให้ได้น้ำ ออกรสชาติหวานของน้ำกระดูกนะคะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็ จะใส่เนื้อ เนื้อไก่งวงลงไปนะคะ น้ำเดือดจัดๆก็ใส่เนื้อไก่งวงลงไป รอสักพักหนึ่งนะคะ เมื่อใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็อย่าเพิ่งคนหรืออะไร เพราะจะทำให้ อ่า ไก่ เนื้อของมันคาว ถ้ามันยังไม่ สุกหรือน้ำยังไม่เดือดนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง รอให้น้ำเดือดดี แล้ว ก็มาดูกันนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อไก่งวงจะติดมันนิดหน่อย เนื้อสวยมากเลยค่ะ เนื้อส่วนตะโพกนะคะ เอามาหั่นเป็น ไม่ต้องหั่นบางนะคะ เพราะหั่นบางจะทำให้เนื้อมันหยาบ เราหั่นเป็นลูกเต๋าเนื้อหนาๆหน่อย ออกมามันต้มสุกมันจะกินแล้วกรุบกรุบกรอบ เนื้อไม่เหนียวค่ะ จะทำให้ไม่เหนียว ถ้าหั่นบางเกินไปมันจะจะไม่อร่อยนะคะ ก็ลองลองดูนะ และ และก็แล้วแต่เพื่อนชอบชอบก็แล้วกันค่ะ ต้มไปได้สักพักหนึ่งก็ใส่เกลือลงไปนะคะ สักประมาณ สองช้อนชาหรือก็แล้วแต่ที่ว่าเราต้มมากต้มน้อยนะคะ ก็ต้องกะประมาณ เอง ก่อนอื่นก็อย่าเพิ่งให้เยอะ ก็ รอ รอให้ น้ำเดือด ให้เนื้อสุกก่อน สุกได้ เอ่อ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใช้ อ่า ก็ช้อน ช้อนส่วนที่ เป็นฟองออกนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ น้ำซุปที่มี น้ำใสขึ้น ค่อยๆช้อนฟองออกก่อนนะคะ น้ำกำลังเดือดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ช้อนฟองออกสักพัก เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ ฟอง ส่วนที่มันเป็นฟอง ค่อยๆช้อนออก มันก็จะได้ เนื้อ เอ่อ น้ำที่มี น้ำซุปใสขึ้นนะคะ จะเห็นว่า วัตถุดิบเราก็ไม่ได้ใส่ปรุงรสเยอะแยะนะคะ เราแค่ใช้เกลือ น้ำปลา น้ำปลานี่ก็จะมาใช้ตอน ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ต้มไปเรื่อยๆ ถ้า ฟองเยอะก็ค่อยๆช้อนฟองออกนะคะ จะได้กลิ่นหอมของข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ จะได้รสเปรี้ยวจาก มะขามเปียกค่ะ สำหรับผงชูรส เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่หม้อนี้ไม่ใส่นะคะ เพราะเราจะได้รสหวาน นี่ ก็ ใส่ หอมหัวใหญ่ ตอนนี้มีหอมแดง เราใช้หอมแดงลงไป ก็อร่อยดีค่ะ สำหรับพริก เราใส่ลงไปเลย ตอนนี้ไม่ได้เด็ดก้านนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย เพราะพริกนี้เราจะ ใช้ไปทำ น้ำพริกหรือแจ่วมะกอกนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งยากทำอีก เราต้มรวมกันเลย สักพักเราจะเติมน้ำปลานะคะ ตอนนี้ก็ยังช้อน เอ่อ ค่อยๆช้อน ฟองออกเรื่อยๆนะคะ น้ำมันรู้สึกใสขึ้น หน้าตาก็เริ่ม น่า น่ารับประทานแล้วนะคะ ยังไม่ได้ชิมรส สักพักเราจะเติม น้ำปลาลงไป แล้วค่อยไปชิมรส ตรงท้ายๆว่า เปรี้ยวเค็มพอไหม ไม่ต้องให้เค็มนะคะ ให้รสพอดี ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็จะบีบมะนาวในตอนที่เราใส่ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟก็ได้นะคะ กำลังเดือดเลยค่ะ รอสักพักนะคะ เราจะไม่ต้ม เนื้อไก่งวงให้มันเปื่อยนะคะ ต้ม ให้มัน พอดี ไม่เปื่อยมากค่ะ มันจะได้ออกมาใน อ่า ได้ เคี้ยว ได้รสชาติ ได้ ได้อารมณ์ ไม่เอาเปื่อยแบบเนื้อยุ่ยเลยไม่เอานะคะ อันนี้นะ สักพักเราก็จะพอแล้ว เราก็จะเติมน้ำปลา น้ำปลาลงไป ตอนนี้ก็รอให้พริก เขา สักพักก็รอลอง อ่า ลองดูว่าเนื้อ ไก่งวงจะ จะได้หรือยัง เราก็ต้อง ลองชิมดูนะคะ ตอนนี้รอสักพักหนึ่งนะคะ รออีกสักพัก เราต้มไปเรื่อยๆ ต้มไปเรื่อยๆ พริกนี้เราจะ นำไปโขลกกับพริกป่นแล้วที่คั่วป่นแล้วเรียบร้อย มาทำเป็นน้ำ พริกแจ่วมะกอกก็เติมมะกอกลงไปตามที่เราเตรียมไว้นะคะ จะได้ไม่ยุ่งยาก เพราะว่าครัวที่นี่ที่ เมืองนอกบางทีก็ทำ ตอนนี้ทำตอนดึกนะคะ ประมาณสองทุ่มกว่า ครัวบางทีเราก็ถ้าไปคั่วพริกกลางค่ำกลางคืน มันก็จะส่งกลิ่นเหม็น มันไม่เหมือนที่บ้านเรานะคะ บ้านเรานี่มันสบาย แต่ที่นี่น่ะ ถ้าทำอะไรหน่อยก็ได้กลิ่น เพราะฉะนั้นเราทำอย่างความรวดเร็ว อ่า รวดเร็ว อร่อยด้วย เนื้อมะขาม เนื้อของ หอมใหญ่เราก็จะไปโขลกรวมกัน แบ่งโขลก โขลกรวมกันนะคะ กับพริก แต่เนื้อไก่งวงกับเนื้อไก่มันจะแตกต่างกัน เนื้อไก่จะเป็นเนื้อ นุ่มๆ นุ่มอ่อน แต่เนื้อไก่งวงนี่จะเขาจะมี มีเนื้อที่แน่น แน่น แต่ แต่ไม่เหนียวเหมือน แต่บางอย่างถ้าเราทำไม่ ดีหรือเรา อ่า มีเทคนิคไม่ ไม่ ทำให้เนื้อกรอบ ไม่กรอบ มันก็จะทำให้มันเหนียว แต่ว่าแล้วก็มี เทคนิคในการเลือกเนื้อไก่ ไก่ด้วยนะคะว่า เราจะเลือกเนื้อไก่ อ่า ไก่งวงประมาณ อ่า ประ ประมาณแก่หรืออ่อนประมาณนี้นะคะ ถ้าแก่มากก็อาจจะต้องเอาไป ทำอาหารแบบอื่น นี่เราก็เติมน้ำปลาลงไปแล้วนะคะ เราจะเติมก่อนประมาณสัก สองช้อนโต๊ะก่อน เพราะเกลือเราก็เติมลงไปแล้ว สองช้อน ชานะคะ น้ำไม่ได้ค่อยทำเยอะ ไม่ได้ค่อย ใส่น้ำเยอะ เพราะว่า เราจะให้ ให้ได้รสชาติของ อ่า กระดูก ให้มีรสหวาน ถ้าน้ำเยอะเกินไปนะมันก็จะทำให้ทุกอย่างเจือจางกันไปหมดนะคะ อันนี้เราจะ รักษาความ ความหวานของเนื้อกระดูก ความมันของเนื้อกระดูกไว้นะคะ ก็จะต้มไปอีกสักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะ มาเติม มะเขือเทศลงไป ท้ายๆเลยล่ะค่ะ พริกเราก็น่าจะสุกดีแล้ว ทำง่ายดีนะคะ น้ำพริกก็ง่ายดีค่ะ แต่ แต่จริงๆแล้วก็ใช้น้ำ ทำอีกน้ำพริกหนึ่งก็คือ เราเติมเริ่ม เริ่มสุกแล้วค่ะ เติมหอมแล้ว ใส่หอมลงไป จริงๆแล้วไม่ต้องใส่หอมตอนนี้เลยก็ได้ ใส่หอมตอนที่ยกหม้อลงแล้วมันถึงจะ สวย เขียวสวยนะคะ ก็พลิกดูเห็นไหมคะ เนื้อ น้ำออกมันจากกระดูกด้วยค่ะ มันจากกระดูกแล้วก็มาลองชิมดูว่าเราเป็นที่พอใจของเราหรือยัง แล้วเราค่อยเติมเนื้อ มะเขือเทศลงไป แต่ทำเป็น น้ำพริก น้ำพริก ง่ายๆก็เอาพริกป่น กับน้ำปลามะนาวก็จบนะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน เนี่ยเราทำน้ำพริกมะกอกแจ่วมะกอก ก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง เหมือนกัน และถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ลองทำดูวิธีง่ายๆ ไม่คาวด้วยนะคะ ทำแล้วลอง ลอง ทานดูแล้วรู้สึกว่าอร่อยมาก ติดใจเลยค่ะ จะทำ อ่า ยัง จะทำแบบนี้ต่อไป ถ้าเราเพื่อนๆชอบอยากให้มันที่มันรสชาติ อ่า แตกต่างออกไป เราก็เติมน้ำพริกเผาลงไป นะคะ เติมน้ำพริกเผารสดีหรืออะไรต่างๆ ตามแล้วแต่เพื่อนจะชอบ แต่รอบนี้ชอบแบบบ้านๆ ชอบแบบ อ่า บ้านเราก็ทำนะคะ ใส่มะขาม ลงไป ไม่ต้องพิถีพิถันอย่างอื่น ต้มสมุนไพรจบอย่างอื่นไม่ต้องเยอะแยะผงชูรสไม่ต้อง ง่ายดีค่ะ ทำง่ายๆ อร่อยด้วย อย่าลืมลองทำดูนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวลองชิมเรามาชิมดูนะคะ จัดแต่งใส่ถ้วยชามให้มันสวยงามนะคะ ก็จะได้ออกมาใน รูปร่างแบบนี้นะคะ ส่วนแจ่วมะกอกก็ตามนี้เลยนะคะ อร่อยด้วย ถ้าชอบใส่ปลาร้าต้มก็ใส่ปลาร้าต้มลงไป ถ้าไม่ชอบก็ใส่แต่น้ำปลาก็ได้นะคะ
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ